ไม่กัดหรอก
เอออยากเล่นอยากเล่น
อุ้ยโตไวเหมือนกันนะเนี่ย
น่ารักอ่ะ
กลัว
อุ้ยตัวตัวสั่นเลย
ไม่กัดเอาไหมไม่กัดเอาไหมไม่กัดเอาไหม
ไม่การ
เราปล่อยให้วิ่ง
แน่ใจ
ได้ไปเลย
ของเรามากัดเป็นปะ
ไม่กัดหรอกถ้ากัดกันแล้วอืม
ปล่อยเลย
ไม่กัดดมเฉย
เฮ้ย
ได้เฉย
ๆอืม
ไม่วิ่งอ่ะลูกคือจะดมกันอีกนานปะ
เขากำลังคุยกันอยู่
ผู้หญิงใช่ไหมเดียวอะ
ใช่
ของเราผู้หญิงใช่ปะ
ไปเลยพี่โจวิ่ง
เฮ้ย